ก่อนที่เราจะมาแข่งเนี่ยรู้สึกกดดันไหมครับพอเรารู้ว่าเราต้องเจอไท่ซื่อหยิง
ก็ มีความกดดันนิดนึงค่ะ เพราะว่าเจอ งานหนักเขาเป็นมือหนึ่งโลกอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ก็ ตอนแรกค่ะตอนลงไปตีในเกมแรกเนี่ยก็ ที่ได้แต้มจากการที่เขาบุกก่อนแล้วเรารอเปลี่ยนแล้วเราก็มาเป็นบุกกลับค่ะ แต่ในส่วนของเกม2ก็คือเขาเริ่มยันหลังเราแล้วไม่บุกให้เราเพราะว่ายันหลังเราไปลึกๆแล้วค่อยเปลี่ยนมาข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
จากฟอร์มการเล่นของเราวันนี้ฮะคิดว่าเราได้ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนจากเกมการแข่งขัน เจอกับมือหนึ่งของโลกครับ
ก็ได้ประสบการณ์เยอะค่ะรู้ว่าต้องกลับไปแก้ไขอะไร ในส่วนของพละกำลังการออกลูกความละเอียดในเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความกดดันมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากช่วงเปลี่ยนเกม
ก็พอลงไปสนามก็เริ่มไม่กดดันแล้วค่ะเพราะว่าคิดว่าทำไม่เต็มที่เพราะว่าเราก็เป็นรองเขาเยอะอะค่ะ
ครับผม อยากจะฝาก อะไรถึงแฟนๆแบดมินตันชาวไทยที่ดูผ่าน True Vision TV บ้างครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนๆแบดมินตันทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ฝากเชียร์และติดตามนักกีฬาแบดมินตันไทยคนอื่นอีกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ